วันนี้พี่คาปูไม่ได้มาด้วยค่ะ พี่หลงก็เลย โอ้โห ปล่อยจอยมาก พี่หลงสามารถนอนให้เราเกาท้อง โอ้โห เท้าเปื้อนเหรอหลง เอ๊ะ สำรวจสิ ไม่เท้าเปียกอะหลง หลงมีเห็บหรือยัง วันนั้นให้ยาหยดไป เอ๊ะ มันเหมือนว่าใครยังไม่ได้กินยาถ่ายพยาธิวะ ใครยังไม่ได้กินยาถ่ายพยาธิ ไม่ใช่พวกแกสองตัวยังไม่ได้กินหรอหลง นี่นี่แล้วพี่หลงดิ พี่หลงสามารถไปเล่นใกล้แม่ได้เพราะคาปูไม่มา คาปูกลัวหมาตัวนั้น หลง เป็นเห็บเหรอ ทำไมเก่าอ่ะ คันหู พี่หลงมันก็ดู มันก็นิสัยดูน่ารักนะ หลงอยู่ตั้งแต่สมัยที่มาเน่อยู่ หลงน่ารัก แต่ว่าหลงมาคล้ายๆว่า ก็อยู่ดีก็นิสัยเปลี่ยนกลายเป็นแบบอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราอะ เลยทำให้ไม่ค่อยถูกกับหมาเรา มากัดหมาเรา กัดหลายตัวด้วยนะ กัดมาเน่ก็กัด กัด พอมาเน่ตายคือกัดไอ้คาปูต่อ มันก็เลยอยู่ด้วยกันไม่ได้ไง เนเน่ เนเน่ ออกมาเดี๋ยวนี้ ลงน้ำแล้ว เนเน่มาเร็ว ลงหรือยัง ลงหรือยังขี้โคลนน่ะ เน่ เดี๋ยวนี่เรียบร้อย เรียบร้อยไม่ต้องสืบ เปียก น้ำหยดติงติง เอ้ย ลง นี่ โอ้โห เป็นทุ่งนาที่มีน้ำขัง เนเน่ เนเน่ ออกมานี่ เห็นหมาวัด หมาวัดอยู่นั่น ไม่ใช่หมาวัด หมาโรงเรียน ไปแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาลูก เสาร์อาทิตย์แบบนี้เขาจะมีข้าวกินไหมเนี่ย โรงเรียนปิด สงสารพี่คาปูมากเลย พี่คาปูกลัว แม่เดินไปรับก็ยังไม่กล้ามาเลยอะ กลัวไอ้โตโต้หมาในซอยอะ คู่อริเก่าของมาเน่ โตโต้นี่ก็คือกัดมาเน่มา เนเน่ อย่าลงน้ำ เนเน่ จะมาหมูละ ลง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  กระปูไม่ใช่